ขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย โลกปัจจุบันทุกวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยตามกาลเวลาของมัน บางทีก็มีเรื่องวุ่นวายบางทีก็มีเรื่องสงบ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ การที่ประเทศชาติบ้านเมืองบางยุคบางสมัย ก็สงบร่มเย็นเพราะศีลธรรมกลับมา บางยุคบางสมัยโลกใบนี้ก็เดือดร้อนกันวุ่นวายก็เพราะว่าประชาชนคนที่มีความคิดความเห็นความนึก ต่างมีความคิดความเห็นซึ่งกันและกัน ความคิดความเห็นที่ต่างกัน แต่มันเป็นการพัฒนาเสริมสร้างของการ พัฒนาสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น แต่ถ้ามันไม่ขัดแย้งมันก็จะเดินไปข้างหน้าไม่ได้ เหมือนขาของเราสองขานี่แหละ แต่ถ้ามันไม่ขัดแย้งกันมันก็เดินไปไม่ได้ ขาของเราถ้ามันเดินไปพร้อมกันมันก็ล้ม เพราะฉะนั้นที่มันมีขัดแย้งกันขาขวาก้าวไปขาซ้ายหยุดอยู่ ขาซ้ายก้าวไปขาขวาหยุดอยู่ เพราะการขัดแย้งนี้เองการพัฒนาจึงเกิด เรื่องเหตุเรื่องผลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ เรื่องเหตุเรื่องผลเป็นเรื่องสำคัญชีวิตของคนเราบางคนเนี่ยโอ้ย เป็นสุขบางคนก็เป็นทุกข์ ถามว่าชีวิตของคนที่เป็นสุขเนี่ยเกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมที่ดี บางทีได้รับอาหารได้เครื่องนุ่งห่มได้ที่อาศัย ได้ยารักษาโรคร่างกายก็ได้อาศัยปัจจัยสี่จุนเจือก็มีความสุข แต่ตรงกันข้ามบางคนเนี่ย ปัจจัยสี่มีบริบูรณ์แต่ขาดปัจจัยที่ห้าธรรมะ บริบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่ทรัพย์สินเงินทองไม่ได้ประกันความสุขทางด้านจิตใจ จิตใจร้อนกระวนกระวายเพราะว่าหาที่พักแรมทางด้านจิตใจไม่ได้เขาเรียกว่าขาดธรรมะ ธรรมะเนี่ยมันเป็นยารักษาใจ อาหารภายนอกเป็นที่เลี้ยงกายแต่พระธรรมคำสอนเป็นที่เลี้ยงใจ ถามว่าบางคนเกิดมาในโลกนี้ญาติโยมคิดกันไหม บางคนตั้งแต่เกิดจนตายไม่รู้จักคำว่าความทุกข์ ถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่เกิดจนตายมีคนสนับสนุนอุปถัมภ์บำรุงดูแลเอาใจใส่ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดู ไม่ได้รับความลำบากทำธุรกิจการค้าการขายก็เจริญก้าวหน้าพัฒนาสถาพร ไม่มีความลำบากเลย และโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่เบียดเบียน นี่ถ้าเราจะมองดูโอ้นี่มันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมหรือความดีนะมันส่งผล แต่ตรงกันข้ามบางคนตั้งแต่เกิดมายังไม่รู้ว่าความสุขมันอยู่ตรงไหน ตั้งแต่เกิดจนตายเจ็บออดออดแอดแอดโรคภัยเบียดเบียน ทำธุรกิจการค้าการขายก็ขาดทุนย่อยยับ นี่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เป็นวิบากซ้ำเติมนะ มันเข้าลักษณะที่ว่าเวลาบุญมาวาสนาช่วย ที่ป่วยก็หายที่หน่ายก็รักบุญไม่พาวาสนาไม่ช่วย ที่ป่วยก็หนักที่รักก็หน่าย บุญมามันเขาก็ยกเวลาบุญตกเขาก็หยาม เป็นลักษณะอย่างนี้มันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมที่เราได้กระทำไปแล้วนะมันแก้ไขได้ไหมจริงๆเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยมันยุติธรรม แก้ไขไม่ได้ แต่ว่ากรรมที่เราทำแล้วท่านบอกว่า แก้ไขไม่ได้กรรมนี้ยุติธรรม กรรมที่เราทำไปแล้วนะมันยุติธรรม ทำดีมันต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว แต่ว่ามันมีวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะญาติโยม หลักในทางพระพุทธศาสนาท่านบอกว่า เวลาเราทำกรรมชั่วไว้มากๆหรือความไม่ดีไว้มากๆเวลา จิตใจไม่สบายจิตใจเป็นทุกข์ เขาจะมีวิธีการมีอุบายที่จะไม่ให้ความชั่วส่งผลนั้นมีอยู่เนี่ย คนเรานะทำความชั่วไว้มาก กลัวว่าความชั่วมันจะส่งผลก็หาวิธีการ หาอุบายทำยังไงความชั่วจะไม่มีโอกาสส่งผล เวลาความชั่วมันส่งผลมันก็ทำให้ใจของเราเป็นทุกข์ แต่ทำยังไงเมื่อความชั่วส่งผล จะทำให้ใจของเราไม่เป็นทุกข์นี่เราต้องอาศัยพระธรรมคำสอน หลักอันนี้ท่านเรียกว่ากรรม มันเหมือนอย่างนี้ญาติโยม คนเราถ้าโชคชะตาวาสนาไม่ช่วย ทำอะไรก็ขาดทุนทำอะไรก็มีคนตำหนิติฉินนินทา ว่ากล่าวว่าร้าย ท่านบอกว่าทำความดีให้มากขึ้น เมื่อเราทำความดีมากขึ้น ความดีเนี่ยมันจะไปผลักไสมันไปเบียดเบียนความชั่วที่เรามีอยู่นั้นให้ลดน้อยถอยลง ทำให้ความดีของเรานั้นมันไป เบียดเบียนบาปอกุศลที่ตนได้กระทำไว้มัน มีกำลังน้อย เหมือนคนที่จะสิ้นอายุไข คนที่จะสิ้นอายุไขจะตายก่อนกำหนดถ้าได้ไปต่ออายุไปปล่อยนกปล่อยปลา อันที่จริงแล้วการไปปล่อยนกปล่อยปลาเป็นการให้ชีวิตเขา ชีวิตของเรามันเหมือนจะสิ้นสุดลงแต่เราไปปล่อยให้ชีวิตเขา เลยเป็นการเสริมความดีหนีความชั่วแทนที่จะตายภายในก่อนกำหนดเลย มีอายุล่วงเลยไป นี่เกิดขึ้นจากแรงกรรมแรงกรรมที่ผลักดัน ทำให้ความดีนะมันตามส่งผลดลสนองทำให้บุคคลนั้นพ้นจากทุกภัย เพราะฉะนั้นเรื่องของกรรมนะไม่มีเทพเจ้าเหล่าเทวาที่ไหนจะมาบันดาลให้เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ความดีความชั่วนะมันเกิดขึ้นจากตัวเจตนาคือกรรมเท่านั้นที่มันผลักดัน ในทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่ากรรม จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหตุปัจจัย เมื่อเหตุปัจจัยมีผลมันก็ย่อมปรากฏเกิดขึ้น แต่อย่าลืมนะเรื่องของเหตุเรื่องของปัจจัยเนี่ย ถ้าเหตุไม่มีผลมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ผลมันเกิดขึ้นมันก็สำเร็จมาจากเหตุนี่แหละ เรื่องกรรม บางคนก็บอกว่าเอ้ยทำกรรมดีไม่มีผล ทำกรรมชั่วก็ไม่มีผลแน่คนบางคนชอบพูดอย่างนี้ ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปก็ว่ากันไป จริงๆทำดีมันต้องได้ดีมีทุกที่ทำชั่วได้ดีมีที่ไหนทำดีได้ดีมีถมไปนี่เรื่องกฎแห่งกรรมนะ อาตมาอยากจะยกภาพสะท้อนย้อนกลับให้สาธุชนได้มองเห็นว่าความดีความชั่วมันมีผลสะท้อนให้เรามองเห็นอยู่ บางคนเนี่ยมืดบอดนะ มืดบอดทำความดีก็ไม่ทำเมื่อคนไม่ทำความดีมันก็ทำความชั่วอยู่ดีนั่นแหละ ดีชั่วเมื่อมันยังไม่ส่งผลอย่าไปลำพองว่าดีชั่วไม่มีผล ดีชั่วมันมีผล แต่การที่เราจะพิสูจน์กรรมดีว่ามีผลกรรมชั่วว่ามีผลเนี่ย เราก็ต้องพิสูจน์ด้วยเหตุปัจจัยละเหตุปัจจัยเช่น ถามว่าเราอยากจะทำดีอ้าวยกตัวอย่างให้ญาติโยมได้ฟังกัน ทุกคนเนี่ยอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม ทุกคนอยากให้เขายิ้มให้เราใช่ไหมญาติโยม ถ้าเราอยากให้เขายิ้มให้เราเราต้องรู้จักยิ้มให้เขาบ้าง ถ้าเรายิ้มให้เขาผลสะท้อนย้อนกลับที่เรายิ้มให้เขานะ่ะคือกรรมดี เมื่อเรายิ้มให้เขาเขาก็ยิ้มให้เราตอบนี่แสดงว่ากรรมนี้มีผลถ้าพูดถึงตังหลักฐานที่ท่านแสดงเรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมนี้มีผล ทำกรรมดีมันต้องส่งผลดีเรายิ้มให้เขา เขาก็ยิ้มให้เราตอบ บัดนี้ถ้าเราทุกคนอยากให้เขาพูดดีกับเรา ทุกคนอยากให้เขาพูดดีกับเราเราต้องรู้จักพูดคำอ่อนหวานคำดีกับเขาก่อน เราพูดดีกับเขา เขาก็พูดดีกับเราตอบ เห็นไหมญาติโยม ที่เขาพูดดีกับเราแสดงว่ามันเป็นผลแห่งภาพสะท้อนที่ เราพูดดีกับเขาแล้วเขาจึงพูดดีกับเราตอบ ทุกคนอยากให้เขาไหว้เรา การที่ เขาจะมาไหว้เราโดยปราศจากเหตุผลคงจะเป็นไปไม่ได้ที่เขามากราบมาไหว้เราแสดงว่าเรามันต้องมีดี เราอยากให้เขาไหว้เราเราต้องรู้จักไหว้เขาเป็น อย่างบาลีท่านก็กล่าวว่าวันทโกปฏิวันทนัง ผู้ไหว้ย่อมได้ไหว้รับตอบ เราไหว้เขาเขาก็ไหว้เราตอบนี้มันเป็นผลดีที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเรา อย่าไปนึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันไม่มีผล กรรมนี้มีผลนะ กรรมนี้มีผล อย่าไปนึกว่ากรรมนี้ไม่มีผล เราไหว้เขาเขาก็ไหว้เราตอบนี้มันเป็นผลแห่งกรรมที่เราได้กระทำไว้ แต่ถ้าเราไม่รู้จักการไหว้การกราบเขาแล้วเนี่ยเขาจะมากราบมาไหว้เรามันมาหาเหตุผลไม่ได้ นี่เรื่องของพิสูจน์ของกรรมดีเอากรรมชั่วก็เหมือนกันแหละญาติโยม เราไปบุ้ยปากใส่เขาเขาก็บุ้ยปากใส่เรา เราไป ชกตีเขาเขาก็ชกตีกับเราตอบ เราพูดไม่ดีกับเขาเขาก็พูดไม่ดีกับเราตอบ นี่มันเป็นภาพสะท้อนเป็นผลให้เราเห็น คือเรื่องของกฎแห่งกรรม ตัวกรรมตัวนี้ท่านเรียกเกิดขึ้นจากเจตนาตั้งใจภาษาพระท่านเรียกว่าเจตนา เจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิตัวเจตนาเนี่ยคือตัวกรรม กรรมนี่มันสร้างภาพ สมมติว่าเราจะด่าเขาเนี่ยมันต้องสร้างภาพก่อน จะด่าให้เขาเป็นอะไรใจของเรามันต้องนึกถึงสิ่งนั้นก่อน จะโทษขอประทานอภัยจะด่าให้เขาเป็นหมูเป็นหมาเป็นช้างเป็นม้าเป็นวัวเป็นควาย ใจของผู้พูดต้องนึกถึงสิ่งนั้นก่อน เมื่อนึกถึงสิ่งนั้นแล้วก็พูดไปตามจิตที่คิด เพราะฉะนั้นเสียงคือคำพูดที่พูดออกไปจากปากของคนพูดเรียกว่าเกิดจากจิต ทางพระอภิธรรมเขาเรียกว่าจิตตชรูป รูปคือเสียงเนี่ยมันเกิดจากจิตเมื่อจิตคิดถึงสิ่งใดใจก็พูดออกไปตามที่จิตคิด จะด่าให้เขาเป็นเหี้ยใจเราก็ต้องนึกถึงเหี้ยจะนึกให้ด่าให้เขาเป็นวัวเป็นควายใจเราก็ต้องนึกถึงวัวควายแล้วก็ด่าว่าเป็นวัวเป็นควาย จะด่าให้เขาเป็นช้างเป็นม้าใจเราก็ต้องนึกถึงช้างม้าแล้วก็ด่าออกไปตามคำพูด คำพูดอันเกิดจากจิตเนี่ยเขาเรียกว่าจิตตชรูป และตัวจิตเนี่ยมันสำเร็จที่ใจด้วยนะอย่าไปไม่ใช่ไปด่าเขาหรอกจริงๆใจของเรามันเข้าถึงก่อน สำเร็จก่อนเพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากจิต กรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากจิตแล้วมันก็แสดงออกไปทางกายทางวาจา ทางกายก็ฆ่ากันลักกันแย่งชิงกัน ทางวาจาก็พูดใส่ร้ายป้ายสีส่อเสียดโกหกพกลมซึ่งกันและกัน นี่เป็นกรรมทั้งนั้นแหละ ในหลักทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่ากรรม ตัวกรรมะตัวเนี้ย มันเกิดขึ้นต้องศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรม กรรมนี้มีผล หลักความเชื่อถ้าเราไม่เชื่อกรรมแล้วเราจะไปเชื่ออะไร ไม่ใช่เชื่อฤกษ์เชื่อยาม ฤกษ์ยามเราก็มันเป็นยาหอมอยู่เหมือนกันพราหมณ์ไปถามปัญหาพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนแต่เรื่องกรรมเรื่องการกระทำคงจะไม่รู้เรื่องฤกษ์เรื่องยาม ไม่รู้เรื่องของเหตุแห่งความเสื่อมเนี่ยทำนองนั้น พระพุทธเจ้าตรัสแก่พราหมณ์ผู้มักถือฤกษ์ยามนักขตังปฏิมาเนนตังอัตโทพลังอุปัจจคา อัตโถอัฏฐสนักขตังกิงกริสันติตารกาดูก่อนพราหมณ์ คนผ่านผู้มักถือฤกษ์ยามอยู่ ประโยชน์ก็เป็นเรื่องของประโยชน์เองดวงดาวฤกษ์ยามจะช่วยอะไรเราได้ กิ่งกลิสันติตารกาเนี่ยดวงดาวฤกษ์ดีเนี่ยฤกษ์ยาม จะช่วยอะไรเราได้ว่าฤกษ์ดีตอนเช้าสมมุติว่ายังไม่ ถึงตอนเช้าเรายังไม่ต้องกระทำ ถ้าฤกษ์ดีตอนเย็นถ้าไม่ถึงตอนเย็นเราก็ไม่กระทำบางทีถึงเวลากระทำก็บอกโอ้ยเช้าเกินไปบางทีบอกว่าตอนโอ้ยเย็นเกินไปแน่มักอ้างว่าเช้านักมักอ้างว่าเย็นนักเลยไม่ทำการงานและไปโทษแก่ใคร มงคลหรือฤกษ์ยามไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดี แต่การทำดีต่างหากทำให้เราเป็นคนดี การทำชั่วต่างหากทำให้เราเป็นคนชั่ว ดีชั่วมันอยู่ที่ตัวการกระทำ เพราะฉะนั้นเรื่องกฎแห่งกรรมนี่มันมีอยู่นะคนเราถ้า คิดว่าเราเนี่ยมันทำอะไรทำมาค้าขายไม่เจริญก้าวหน้าเราก็ต้องทำดีเพิ่มขึ้น รู้จัก ปล่อยนกปล่อยปลาบ้างเข้าวัดรู้จักบูชาดอกไม้ธูปเทียนสร้างความดีหนีความชั่วกันบ้าง อยู่ในบ้าน ไหว้พระในบ้านก่อนก่อนจะออกนอกบ้านพระในบ้านคืออะไรก็ไหว้พ่อไหว้แม่ ไหว้ด้วยอามิตรเช่นไปตลาดซื้อผลหมากรากไม้ไปเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่นั่นเห็นไหมญาติโยม เอาอาหารคาวแลหวานให้คุณพ่อคุณแม่ทาน นั่นเขาเรียกว่าไหว้พระในบ้านก่อน เขาเรียกว่ามงคลมันจะได้เกิดขึ้นในจิตใจของเรา มงคลเนี่ยมาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคารมุตตมังท่านว่าการบำรุงเลี้ยงดูมารดาบิดาเป็นมงคลอันสูงสุดแห่งชีวิต อย่าไปคิดหาแต่มงคลข้างนอกกัน วัตถุมงคลข้างนอกไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเรานะ แต่มงคลชีวิตของเราไหว้พระในบ้านเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เป็นบุญ พระในบ้านเลี้ยงแล้วก็ดูพระนอกบ้านด้วยพระสงฆ์องค์เณร สมณะชีพราหมณ์ดูแลเอาใจใส่ ท่านเหล่านั้นเป็นผู้สืบทอดศาสนา นำพระธรรมคำสอนไปประกาศไปเผยแผ่แก่ชาวโลก ให้เขาเกิดรู้ดีรู้ชั่ว รู้ทางดีหนีทางชั่วนะรู้บุญรู้บาปนี่มันเป็นแนวทาง มันเป็นแนวทางที่จะนำผู้ปฏิบัติออกจากทุกข์ เอาล่ะถ้าเราพูดถึงเรื่องกรรมเรื่องของการกระทำมันอยู่ที่เจตนาทั้งนั้นแหละ เรื่องของกรรมหรือเรียกว่าตัวศรัทธาเนี่ยมันท่านจำแนกแยกวันนี้ไว้สี่อย่างนะวันนี้จะพูดนำมาสักสี่ข้อ หนึ่งกรรมศรัทธาเชื่อกรรม เชื่อการกระทำของตนเอง เราจะดีไม่ใช่ใครมาทำให้เราดี ตัวเราทั้งนั้นแหละ เราจะชั่วไม่ใช่มาใครมาทำให้เราชั่วเราทำเองนะญาติโยมนะ เราทำเอง ฆ่าสัตว์ทรมานสัตว์เห็นแล้วโอ้ยเชือดไก่เชือด สัตว์ฆ่าปลา นึกถึงการกระทำของเราขึ้นมาโอ้เรานี่มัน ไม่รู้ดีรู้ชั่วแต่พอได้ฟังพระเจ้าพระสงฆ์ได้บรรยายแล้วโอ้เห็นการทำชั่วเป็นความชั่ว นี่จึง เรียกว่ากฎแห่งกรรมที่เราจำแนก ว่าการกระทำนะเราทำชั่วและจิตใจเศร้าหมองนี่ทางกาย ทางวาจานี่ก็พูด ส่อเสียด ยุให้รำตำให้รั่วยุยงให้แตกแยกสามัคคีกันเหมือนประเทศไทยของเรา ถ้าเราไปยุยงกันไม่มีที่สิ้นสุดหยุดยุยงกันได้ไหมฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ต้องไปใส่ร้ายป้ายสีผิดว่าตามผิดไม่ต้องประกาศโพลโพลอยู่ตลอดเวลา ฝ่ายค้านก็ไม่ต้องไปยุ ให้รั่ว ยุยำทำให้รั่วกัน คือหมายความว่าผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูก เนี่ยสื่อของบ้านเมืองเรานะ มันไปเข้าในวจีกรรมด้วย เพราะว่าเอาสื่อไปกระบอกใส่ร้ายป้ายสีฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งเขาอยู่ในป่าในเขาในดงเขาไม่รู้เรื่องรู้อะไร คือทางที่ดีมันต้องพูดให้ถูกตามหลักเกณฑ์ เหตุผล ผิดยังไง นะมันมีโทษอย่างไร จึงเอาเป็นเอาตายกันไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราไม่รู้จักให้อภัยกันเนี่ยมัน ความวิบัติของประเทศชาติคือประชาชาติแตกความสามัคคีกัน ความเห็นมันไม่ลงรอยกันความเห็นมันไม่เสมอกัน อย่าไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้เลยญาติโยมเอ้ยเรื่องความสามัคคีนะมือเรามันยังนิ้วมันยังไม่เท่ากันเลยนะ ว่ามือของเราเนี่ยเวลาทำงานนิ้วมันไม่เท่ากันนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย แต่ละนิ้วมันก็ไม่เท่ากัน แต่ว่าสิ่งที่มันไม่เท่ากันแต่มันอยู่ร่วมกันได้ เวลามีกิจกรรมนิ้วโป้งก็ดีนิ้วชี้ก็ดีนิ้วกลางก็ดีนิ้วนางก็ดีนิ้วก้อยก็ดีมันช่วยกัน มันสนับสนุนทำให้งานของเราสำเร็จ ไม่ใช่นิ้วเท่ากันแล้วจับอะไรก็ลำบากแล้วเนี่ยไม่ได้มันต้อง นี่คือหลักประชาธิปไตยกฎแห่งธรรมาธิปไตยนะ เรื่องของวาจา มันเกิดจากกรรม กรรมที่เกิดขึ้นทางวาจา กรรมชั่วใส่ร้ายป้ายสีโกหกกันทุกวันอย่าลืมนะกรรมนี้มีผล เมื่อกรรมนั้นยังไม่มีผลอย่าไปลำพองใจ ใส่ร้ายป้ายสีกันโอ้ในสมัยอดีต กรรมนี้มันมีผลเมื่อกรรมนั้นมันยังไม่ส่งผลคนทำกรรมชั่วมองไม่เห็นความชั่วเป็นความชั่ว แต่เมื่อใดความชั่วมันส่งผลคนทำชั่วจะรู้สึกตัว ว่าความชั่วมันมีผล การทำดีก็เหมือนกันนะ การทำดีด้วยกาย เอาใจใส่ดูแลขวนขวาย ช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายไม่ฆ่ากัน ไม่เบียดเบียนกันไม่รักของกัน ไม่นอกใจกันนี่เป็นกายกรรมกายสุจริตด้วย ทางวาจาก็ไม่พูดเท็จโกหกพกลมไปวันๆใส่ร้ายป้ายสีกันไปวันๆมีเจตนาดีมุ่งดีปรารถนาดี ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดยุให้รำตำให้รั่ว ไม่กล่าวคำหยาบ กล่าวคำหยาบตัดพ้อต่อว่า เสียดสีกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็ไม่เป็นทางแห่งความดี เขามีญาติพี่น้องมีเพื่อนมีมิตร ถ้าเราพูดแต่คำไม่ดีสิ่งที่เราพูดไปมันก็เป็นผล เขาเรียกว่ามันเป็นภาพสะท้อนที่จะต้องกลับมาถึงตนเองเอ๊ะเขาเป็นอะไรจึงมาว่าอย่างนี้นะมันก็จะมีเหตุมีผลของมันอยู่ นอกจากวจีกรรมแนวทางเนี่ยที่พูดอย่างนี้ก็หมายความว่ากรรมสถาเชื่อกรรม เชื่อการกระทำของตนเอง คนเราจะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวกรรมคือการกระทำ เมื่อกรรมที่เราทำแล้วมัน ก็มีผลของมันแหละ การกระทำเนี่ยมันเป็นกรรมดีก็เรียกว่ากุศลกรรมกรรมชั่วเรียกว่าอกุศลกรรม แต่เป็นฝ่ายดีก็เรียกว่าบุญถ้าเป็นฝ่ายชั่วเรียกว่าบาป เมื่อมีเหตุ มันก็ต้องมีผล เหตุกับผลเป็นของคู่กันเขาเรียกว่าวิปากศรัทธา เชื่อผลของกรรม ว่าความสุขที่เราได้รับอยู่ปัจจุบันทุกวันนี้มันสืบเนื่องมาจากอดีตเหตุนะ ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองปัจจุบันทุกวันนี้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน มีที่นาไร่สวนทำธุรกิจการค้าการขายเจริญก้าวหน้าเนี่ยบุญสนับสนุนส่งผลทั้งนั้น แต่เวลาตรงกันข้ามเวลาบาปส่งผลเนี่ย เวลาบาปส่งผลมันก็ส่งผลดลสนองทำให้จิตใจของบุคคลผู้กระทำบาปนะใจเป็นทุกข์เนี่ย ความทุกข์ในโลกนี้ทุกข์ใจนี่เป็นผลของบาปนี่ เป็นผลของบาป การส่งผลที่ให้ได้รับผลเกิดขึ้น มันก็ทำให้เราได้รับความทุกข์ต่างๆนานาคนมีบาปส่งผลทำธุรกิจการค้าการขาย ขาดทุนย่อยยับไม่เจริญไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาสถาพร นี่เกิดขึ้นจากผลของกรรมที่กระทำทั้งนั้น นี่เป็นข้อที่สอง ข้อที่สามก็เรียกว่ากรรมสกตาศรัทธาเชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เนี่ยคนเราถ้ามี ทำไมเราจึงต้องมารับโทษทุกข์เหมือนกัน บางทีก็มีโชคมีชัยทุกคนเจริญก้าวหน้าเหมือนกันนี่เขาเรียกว่ากรรมเสมอกัน ความดีความชั่วเนี่ยไม่ใช่ใครทำให้ใครหรอกโยมเอ้ยเขาเรียกว่า กรรมเสมอกันไม่ต้องส่งผลดลสนอง ไม่ใช่ว่า คนนั้นทำให้เราคนนี้ทำให้เราคนนี้ทำให้แก่ประเทศชาติ คนนี้ทำให้แก่ศาสนาไม่ใช่ กรรมที่สัตว์ทั้งหลายที่ทำไว้มันส่งผลมา มันจึงทำให้ได้รับผลเสมอภาคและก็ยุติธรรม คนมีกรรมเสมอกันจึงต้องมาอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นต้องพยายามสร้างกรรมดีประเทศชาติศาสนาบ้านเมืองจะอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุข และข้อที่สี่ก็คือตถาคตโพธิสัทธา ต้องเชื่อต่อพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์ทรงตรัสว่าผู้ใด ปฏิบัติแล้ว หนีทุกข์ได้จริง ว่าธรรมใดเป็นเหตุแห่งความสุขผู้ใดดำเนินเดินตามแล้วผู้นั้นก็ประสบพบกับความสุข ผู้ใดกระทำเหตุแห่งความทุกข์ผู้นั้นย่อมประสบพบกับความทุกข์ได้แน่จริง การเชื่อพระธรรมคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อันนี้เป็นเหตุแห่งความ สุขความเจริญและเราก็จะเลือกทางดีหนีทางชั่วเป็นเครื่องนำตัวออกจากกองทุกข์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพก็เลยนำเรื่องกรรมสี่ประการหนึ่งกรรมศรัทธาเชื่อกรรม สองวิปากศรัทธาเชื่อผลของกรรมและสามกรรมสกตาสตาเชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเองและข้อที่สี่ ตถาคตโพธิสัทธาเชื่อต่อพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็จะเป็นปัจจัยนำให้ชีวิตของเราอยู่ในโลกนี้แบบร่มเย็นเป็นสุขสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็พอสมควรเวลาอาตมาภาพผู้บรรยายก็ขออนุโมทนาสาธุการ ขอให้พี่น้องชาวไทยจงสงบร่มเย็นขอให้พระธรรมคำสอนจงดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวไทยมีความสุขสงบและร่มเย็นสามัคคีธรรมสืบต่อไปอาตมาภาพจึงขอยุติปาฐกถาธรรมลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร